เอ้าตื่นแล้วเหรอ
คนหล่อเซดไหนไหนเพื่อนลุงมาละขอถามเป็นคำถามสำคัญอย่างมาก
อะไรอ่ะ
ตามมา
มิกเซดเราก็ได้ support ลุงก็ได้เงินหนุน คนหล่อเซด
อืม
ลุงเป็นอาหวังไหม
เป็น
โอ้โหไม่เป็นครับน้องยา ผมไม่ได้เป็นครับ มันเป็นแค่ character ครับ
มิกเซดเอาดี
จริงครับจริงครับ
เป็นเหรอ
เด็กอยู่ไหนช่วยเด็ก
อยู่นั่นน่ะ
อยู่ในนี้เปล่าอยู่ในลิฟต์ ว้าว
มันอยู่ไหนมองไม่เห็น
ดีเนาะที่นนท์ไม่มา
มืดมืด
พี่ดีทีพูดจริงโหล
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
นั่นแหละ
พี่ไม่ได้โม้
นนมาคือวงแตกผมบอกแค่นี้แหละ
เอาวะ
คือ นน
ทำมาของทองตันของทองแดง
นนมาวงแตกอ่ะ
คนหล่อเซดสร้างยศอาหวังเลย
เปิดแล้ว
เอาหวัง
ไม่ต้องหรอก
มิกเซดลุงความลับเปิดลัก
นี่น้องไม่ได้เป็น ใครตายอยู่วะเนี่ย
คนหล่อเซดชุปดิ
ชุบด้วยเหรอ
ตายตายตาย
จะตายแล้ว
ใครฟื้นหนูจะตายนะ
โอ้ยคุณหิวอีกแล้วไม่มีอาหารนะ
เนี่ยมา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 
พาเพื่อนมาด้วยรอบนี้
เดี๋ยวยังให้
เราอย่าพาเพื่อนมาด้วย
เอาอาหารไม่สุกเอาสุกแล้ว
มิกเซดดีทีชื่อนี้มาจากไอนี่ปะ
มาจากไหนวะ
อะไรมาจากอะไร เอ้าทำไมตีไม่ได้อะ
ดีเจทอยเล็ตอะ
โอ้
ไม่ใช่ครับ
โอ้ ฆ่ากูเถอะ
ได้มาร์กอยู่ไหน
อย่า
<chuckles>
หลังเดิมมาบ้าน
อืม
ทำไม่ได้
หลังนั้นน่ะ
อืมหลังนั้นแหละครับ เข้าไปได้ทุกวัน
อย่า
ไม่ทุกคน ไม่ได้เข้าไปทุกได้ทุกวันแต่เข้าไปได้ทุกเวลา
โอ้โหเหี้ย
เข้าเมื่อไหร่ก็ได้
กูจะเป็นเซเว่นเลยนะมาร์กนะ
มันจะเป็นบ้านมึงเลย
แต่เขารู้จักบ้านมาร์กมา
อืมอืมอืม
S61 ใครหรอครับ
เอสโอเค นี่ครับ เพื่อนที่โรงเรียนครับ
ครอบครัวเดียวกันครับ
พูดไม่ป่าคือว่าฝรั่ง
อุ้ยหิวอีกแล้วอ่ะ
ผมพามาอีกคนนะ
พาใครมาครับ
ไม่ต้องพามาเยอะหรอก
พาใครมาครับเดี๋ยวจะดูก่อนว่าพาใครมา
พี่ผม
พี่น้องเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
พี่น้องจะไม่เหมือนนุนใช่ไหมพี่ขอร้องอ่ะ พี่เองโตแต่พี่เขา
พี่ผมเท่าลุงอะ
อ่ะเอามาลองไหนลองเอามาก่อนดิไอ้เหี้ยมันจะเป็นยังไงวะสัตว์ระเบิดป่าวะดิกู เออ
ผู้ชายอ่ะ
เออผู้หญิงผู้ชายเนาะ ผู้หญิงผู้หญิงก็ได้ครับ
นั่นนั่นนั่นเปิดร่างอาหวังแล้ว
ปกติกว่าผมอีก
เปิดร่างอาหวังแล้วนั่น
ปกติกับ
นั่นเปิดร่างอาหวังแล้ว
แค่ถามดูเฉย
ถามถามจะได้ปรับจะได้คุยดูไงไปคุยเรื่องแบบนี้ใครผู้หญิงไหนมันจะคุยวะ
อาหวังครับอาหวังช่วยด้วยครับอาหวังอาหวัง
ผู้ชายผู้ชายไอลุงนี้
โอ้ ตรงนี้คุยไม่ต้องเรียกก็ได้
ๆ
เฮ้ย
ครับเรียกไอ้เลยเถอะ
เกือบอาเกแล้วอ่ะ แค่แบบนั้นอ่ะ
โอเคโอ้
เอาดิ
อะไรอ่ะ
ใส่มุกได้ใส่หมดอ่ะ ผมบอกเลยอ่ะ อาหวังเข้าสิงนี่
ล่อหมดไม่สนเลยลุง
แล้วถามเฉยๆแล้วผมถามให้ผมจะได้คุยด้วยเอ้ยไม่ใช่ผมจะได้คุยถูก
อ๋อ
อาหวังเข้าสิงนะครับ
อ้าว แล้วถ้าเป็น
อย่าเถียงนะครับอย่าเถียง ผมไม่ให้เถียงนะครับ
แล้วถ้า
ถามนะครับห้ามเถียงห้ามเถียง
เป็นผู้หญิงแล้วมาคุยเรื่องแบบนี้มันไม่ได้มันคุยกันละเรื่องกันไง
อ้อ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 
โอ้โห ดูเสียง เจตนาดีครับผมเจตนาดีครับ
คนหล่อเซดอาหวังเขาสิงนะครับ
เขาสิง ต้องทำอะไรนะหาเด็กเหรอ
ทัดได้เด็กยังครับ ทัดเปิดกล่องแดงได้ไหมอะทัดบอกหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ
มิกเซดเขาสิงนี่ที่ไหนอะ
เขาสิง <laughs> เออเขาสิงที่ไหนไม่เคยไปอ่ะ โหยังไม่ได้เลยว่ะประตูต้องฆ่าหมาว่ะ
อุ้ย
โอ้โห
แถวพัทยาปะ
พัทยาเหรอพัทยามีเขาด้วยเหรอ
ไม่
มาร์คกูเข้ามาในรูเลยไม่รู้ออกไม่ได้
ทำไมนะ ไหนรู้นะ
ไม่รู้มั่ว
ออกได้แล้ว
ไอ้ถ้ำนั้นไหมอะ ไอ้ถ้ำค้างคาวอะ
เออ
มันเขามีด้วยเหรอวะ
เคลียร์มอนหมดแล้ว
มันอัปเดตเหรอ
โอ้มันมาใหม่
เฮียเฮีย
เอ้ยกูตาย
ท่านยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งเข้าไป
กูเปิดเข้ามาดิ นึกว่าช่วยเด็ก
ทำไมไม่ ทำไมไม่กลับทางเข้าอ่ะ
มันกลับได้เหรอ
ไอ้เชี่ยหมาโอ้จีช่วยหน่อยจีจีจีตายกูตาย
อืม โอ้โดนหมากัดแค่นี้ตายแล้ว
เออเออเออ
อุ้ยอะไรเนี่ย
เออเออ เฮ้ยจะทิ้งไว้ทำไมอะ
เก่งจังเลยปลูกหมักด้วยวัน เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเล่นนะกินก่อน
นนมันเด็กลุงพี่ผมเวลาเข้ามาจะปิดไมค์ไม่เรือนเลย
ได้
เดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวค่อยเข้ามาเดี๋ยวชุบก็ได้
จะอยู่ฐานรอนะ อืม
อะไร
มันมาเกิดตรงแคมป์ไฟอยู่แล้วตอนตาย
อืม นนมันเด็กลุงพี่ผม จะปิดใหม่ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรเข้ามาได้เข้ามาได้ พี่เองผู้หญิงใช่ไหมเอ้ยผู้ชายใช่ไหมโอเค จะได้วะ
อุ้ยเอาจมน้ำเลยอ่ะจี
ถ้าอะไรเสียเสียนะ
เสียไม่ครับ เฮ้ยอาบน้ำอะไรครับไม่ใช่หมาครับน้อง ชูบ โอ้
อ๋อ
เสีย ไม่ใช่เสียดายเสีย อะไรดีวะ เฮ้ยชุบดี เฮ้ย
จีปล่อยไว้ในน้ำก่อนจีแล้วไปหา
โอ้ เดี๋ยวขึ้นพองเอาขึ้น
ที่ชุบ
เสียตัวหรอครับ
เสียตัวเอาไม่ใช่
ยอ
ไม่เสียครับหมิงหมิงโอ้โหวันนี้
เห็นปรกลุ่มไฟโลดิตแล้วจะร้อง
เห็นโปรไฟล์กลุ่มดิสแล้วจะลองมันก็ <laughs> มันก็ดีอยู่นะ ก็ดีอยู่อ่ะ
ดีหรอ
มันอยู่ตั้งนานแล้วโปรไฟล์เนี่ยไม่เปลี่ยนดี
อืม
เอาอันนี้ดีกว่า
ไหนไหน หนักกว่าเดิมไม่เอานะ
เอาไปเปลี่ยน
ไหนไหน
อันไหนวะ เอาแบบดีๆนะไม่เอาฮานะ
เออ อะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ไม่เอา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 
อันนี้
ไม่เอา
อันนี้มันไดโนนหรือเปล่าเนี่ยไอ้สัตว์นะ เฮ้ยเอาหัวมาอยู่บนโถส้วมเพื่อโอ้
ใช่นนท์ไง คนหล่อเซด
ปกเก่าดีแล้ว
ปกเก่าดีแล้ว
เออใช้ปกนี้ใช้ปกเก่าเหอะ
โอ้ย นอนท่าดีซะด้วย
ห่างขา
ลุงชอบบิดหาสาวเป็นอาหวัง มิกเซด
มีสาวที่ไหนครับ
เห็นเคยถามไม่ใช่หรอ
เคยถามไหมอ่ะไม่รู้ว่าจะไม่ได้ รั่ว
หน้านนท์เป็นไง
โอเคครับเป็นเลยแล้วเป็นแล้วครับ ผมเป็นแล้วครับ
อุ้ยมีคนมาบุกบ้านคืนนี้เตรียมตัวกันให้ดีครับ
โอ้ยชิว
จีช่วยหน่อยจี
คนหล่อเซด
จี
บิดหนีออกเกมได้ปะ
จี จีจี
บิดหนีออกเกมได้ปะเออว่าเปลี่ยนเกมดีวะ แมปก็ได้แมปนี้มันไม่รู้อะ
โอ้ยเปลี่ยนแบบเถอะ
แบบนี้ มันตายไปแล้วอะ
เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบ
แบบอะไรดีวะ The Fog เหรอ The Fog
เกมเพนมันน่าเบื่อ
เออเพราะว่าถ้าเล่นครั้งแรกมันไม่น่าเบื่อหรอกแต่เล่นพอเล่นหลังๆก็เหมือนเดิม The Fog ไหม Fog
เอาครับไม่อยากลงเหมืองครับ
อยากลง
มีแมปน่าสนใจ
น่าสนใจสนใจ ขอแบบผีได้ป่ะแบบช็อกตายไปเลยอ่ะ
ผมอัชวงศ์ศรีมาและคุณ
เดี๋ยวมาเล่นเยอะๆเลยมันไม่ค่อยกลัวผีกันหรอก
แปดนะครับสวัสดีครับตัว
ผีจะกลัวเรามากกว่า
99 คืนครับ
ร่วมกันเกมที่
โอ้โห
99คืน
นั่นนำเป็นพี่อะนะ
เฮ้ย อันนี้ดีกว่าเนี่ย
นะ
น่าเล่น
ตึกเซเว่นนะ
แนวทำภารกิจเทคโนโลยีล้ำหน้า
เทคโนโลยี
ทำท่าเจ้าเปิด
มันเหนื่อยจังวะ AI ภาคเหนือไป
นี่แบบนี้เดี๋ยวแชร์จอ
แล้ว
มิกเซดหยี
ย
หยีโทเอ็กโลโลหยีหลำหนาสตาร์ฟอ
เออ
แป๊บนึงนะ
คนหล่อเซดหออี
นี่
เป็นสบายนี่
หิไรลุง
โยฮันครับ องรี
เล่นไหมเล่นไหม
แบบไหน
มีแบบนี้
แบบนะ
โยฮันครับ เป็นสบายนี่
<coughs> เห็นไหมเนี่ย
โอ้
องรี
เป็นการเลี้ยงเป็นลูกผู้รักษาประตู
โอ้โหติด
เห็นไหม
ไปหนึ่งไปหนึ่ง ไหน โอ้โหแมปนี่
มิกเซตเปิดหน้าพี่จีครับ คนหล่อเซตไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเหรอวะ
เราแจ้งเลย
เตเต้
ผมได้หมดแหละแล้วแต่คนอื่นอ่ะ
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
มิกเซนแอนด์อิมเมจไฟล์
กุลิต
โอ้อะไร นี่
คนหล่อเซต
โอกาสครอสมาแล้วครับ
ออแมปในสตรีม
มีโอกาสที่จะคลายความกดดันด้วยการครองบอลล่ะครับ
อืม เกมจริงอะน่าเล่น
ยิ่ง
เกมเพื่อนมัน
แต่ไม่มีตังค์แต่ไม่มีตังค์ซื้อ
ดีป่ะ
มิกเซต
ไง
ถูกแปะไปที่เพื่อน
ใช่บอกพี่จ
ส่งคืน
ี
ต่อบอลได้ดี
คนหล่อเซตในนี้อย่าเลยเชื่อผม
องรี
ผมเคยเล่นกับจีได้ไหมว่าแม่งแบบโคตรน่าเบื่อมันไม่น่าเบื่อแต่ว่าแบบมันเถื่อนๆมันดูเก๊เกินจนมันง่ายเกินอ่ะ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ใครวะเนี่ย ที ใครวะเนี่ย
ยิงลูกนี้
ทำไม พี่เหรอ ไม่รู้อ่ะ
มิกเซตพี่ผม
ใช่เหรอพี่เห็น
โอ้ยเล่นวาโลด้วยว่ะ
เคยเข้ามานานแล้วนะคนเนี้ย เข้าดิสมานานแล้วไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
คนหล่อเซตเข้ามา
นะจอยจีไปดิ
เข้าอะไรอะ
เหมือนพี่เคยเห็นเขาเข้าดิสนานนะพี่เอพีเองอ่ะ หรือเพิ่งเข้าวันนี้ไม่รู้อะแต่พี่เห็นแล้วเห็นก่อนที่เองบอกอะองลีวิ่งยาวจังหวะนี้
องรี
มิกเซตโปรไฟฟ้าฟ้าอ่ะ
มันจะเข้ามานานแล้วปะพี่รู้สึกว่า
ลูกนี้ล้ำหน้า
แบบเฮียนะ จะระเบิด
น่าจะ คนหล่อเซตเขาเพิ่งเข้าตอนเช้า
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
อืม พี่เองไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเองเหรอ
ผมเห็นอยู่
โยฮันครับ
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้
โอ้ยกรอบน้ำมันหายไปแล้วอ่ะไม่น่าเปลี่ยนเป็นกรอบนี้เลย
ได้ เป็นซ้ำ
หมดเวลาแล้วมั้ย
เอออันนี้อ่ะใช้ได้อยู่ โอเค
ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
มิกเซต อยู่แล้วโรงบาลสุราษฎร์ คนหล่อเซต
อยู่แถวโรงพยาบาลสุราษฎร์อ๋อ
เล่นได้4คน
โอ้โหได้สี่คน
มิกเซต
แล้วดูมีกี่คนหนึ่งสองสาม
แถว
สี่เราเล่นกันอยู่ประมาณสี่คนนี่หว่าลืมไปเลย
แมปอะไรเนี่ย บนฟ้าไกล
แบบอะไรมันคือแบบอะไรอวกาศเลยวะ Star Fall ไม่ใช่ Star Wars ต้องกดอันไหน มันมีเลือกสองอันต้องกดอันไหน
เพย์ดิครับเพย์ดิ
คนหล่อเซด กดเล่น
แล้ว
เพย์อ่ะเพย์อ่ะ
กดกด <laughs> ดูแล้ว
ตู ได้
กดเดี๋ยวว่ากด play แล้วต้องกดอะไรต่อ
ไหนอ่ะ
มิกเซนเอวิดีโอ
สามเหลี่ยมหรือว่างูอ่ะ
ดูป้ายว่าต่ออีก3
ไฟล์
นาที
คนหล่อเซดคลาสสิก
ได้โอกาส
อันไหนคือคลาสสิกวะอันนี้ใช่ไหม
คลาสสิกไหนวะ สามเหลี่ยมหรืออะไร
แชร์จอลุง
ที่คลาส คลาสคลาสสิกมันสามเหลี่ยมใช่ไหม
กดสามเหลี่ยมแล้วกดคลาสสิก
กด อ๋อ กดสามเหลี่ยม เออ
อันไหนมันคลาสสิกวะ
อะไรวะตั้นแชร์จอ แชร์อยู่แล้วนี่มา อ๋ออันนั้นคลาสสิก
อะไรเนี่ย
อันสีเหลืองอะเอ้ยไม่ใช่อันที่เป็นหุ่นยนต์เหลืองๆอะนั่นแหละ
ทำไมมืดจังวะ
มิกเซนแอนด์อิมเมจไฟล์
ส่งให้มา image file
อะไรนะ
ไหนเราเข้าไปกันก่อนก็ได้ไหมระหว่างนี้ รอไหนอะจีไหนจี โอ้
อุ้ยแมปใครเนี่ย
พี่ตองพี่ตองไหนจีอยู่ไหนอะ แบบโคตรภาพสวยจะระเบิดเลยนะ
ผมขอดูอย่างเดียว
ขอดูอย่างเดียวไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมขอเล่น
ดูอะไรอ่ะ
ดู จีไม่เล่นกันว่าแรงเดียวโอ้โห
ฟอร์มได้ดีในครึ่งแรกนะครับ
ให้คนส
ว่าครึ่งหลังจะ
มองเยอะอย่างพวกผมเล่นอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ
ซอนเฮืองมิน
บอกเลยไม่ได้เดิน
คนหล่อเซดหาลุงไม่เจอ
องรี ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
โอ้โหเปิดมาไม่เข้า
โอ้โหลูกนี้แรงเกินไป
เฮ้ยเดี๋ยวใครมันพิมพ์ว่างงว่ะเดี๋ยวเป็น อ๋อไอจีขออ๋อมีขอดูอย่างเดียว เอ๊ะ
มิกเซดผลจรวดขาย
มายืน มายืนอยู่ตรงกลางน่ะ จะได้รู้ว่าอยู่ไหน
เนี่ย
ไอ้ตรงจุดแดงๆอ่ะตรงกลางอ่ะ
อ่ายังอยู่ไหนนะจี
จี จีอยู่ไหนจี
เอออยู่ไหน
กุลิต
พี่จีบอกผิดไร
เอนันเดส
คลิปอกเป็นไร
คนหล่อเซดของพี่ตันไม่ใช่ห้องเดียวกันอะ
ซอนเฮิงมิน
ใช่เหรอวะ ทำไมผมอยู่ห้องเดียวกับตันนะ
เนี่ยมันมีอยู่ห้องเดียวกันอะ
เอนันเดส
โอ้โหล้ำนะ
ชัดเจนมองไม่ยาก
กดออกหน่อย
อ๋อเอ็กกดไอ้นั่นรูปประตูสีแดง กดออกแล้ว แล้วไงต่อ
กด อันนี้อันไหน
ซ้ายหรือขวา
คลาสสิก
คลาสสิก ก็ตอนแรกก็กดนี้นี่ เนี่ยพี่เจตันละเองอยู่ไหนอ่ะ
อโหมดฝึก
การเปลี่ยนตัวแล้วครับ
อ๋อหมดฝึก มาเล่นก่อนหนึ่งตา อันนี้เข้ามาก่อนนะ เล่นกันสองคนก่อน เฮ้ย นี่ก็ไม่จบสักที
มิกเซดพี่ดีทีต้องดูนี่
กุลิต
คนหล่อเซดแบบแลกไหม
ก็ใช้ได้อยู่
มิกเซนแอนด์อิมเมจ
อองรี
ปืนสองเกมอะปืนสองเกมโคตรแหลกอะ
ไฟล์
คืนบอลมาที่ซองฮึงมินโอออกตัวเร็วเกินไป
ฮะ โอ้ my god อำนา
หล่อ
โอ้ รูป รูปนี้ยังไม่หายจากประวัติศาสตร์อีกเหรอวะ
โอกาสมาถึงแล้วเก็บไว้หมดแล้ว
ปิดเกมก่อนแล้วกันเล่นทีละเกมดีกว่ามา เออเหมือนเราอยู่ติดอยู่ที่ดาวดวงหนึ่งนะครับตอนนี้
บ้านใหม่เสร็จปีไหนครับ
ปีหน้าครับ
คนหล่อเซดของผมเป็นห้องเขียว
ของผมเป็นท่องเที่ยวอ๋อ
ปีหน้าครับ
เออปีหน้าครับปีหน้าเสร็จ
มิกเซดดีทีไปละ
อืมมันจะไม่เล่นแล้วมั้ง ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
หายตัว
อุ้ยแบบสวยว่ะ โอ้โหเสียงโคตรลั่นเลยแบบอะไรวะเนี่ย
ลุงเคยใส่ชุดนักเรียนแล้วเจออาถรรพ์อ่ะ ปะ
น่าทันอะไรครับ โอ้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 จะตายจะตายดิ
ปวดจริง
ทำอะไรเนี่ย
คนหล่อเซธ
นี่เดินตามเส้นเขียวไปอะ
มีเสกหุ่นยนต์ด่านล่างมุมซ้าย
ด่านล่างมุมซ้ายไหนวะ
ด้านล่าง ไอกลมกลมอ่ะ
เดี๋ยวผมขอปิดเนี่ย
เดินไปตามเส้น
เห็นละ
มิกเซตใครมันเปิดคาราบาววะ
คาราบาวไหนวะ
พี่เอง ทำไมมันไม่ลุกขึ้นวะเฮ้ย
โอ้เสียงโคตรดังเลยโอ้โหจะแตกแล้วเว้ย โอ้ โอ้เกมแม่งเสียงอย่างลั่นเลยทำมา
คนหล่อเท่กดวิ่ง
โอ้โอ้
โอ้จะตาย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 
มิกเซต
ไม่มีวางไอ้วอลเหรอวะ
08 555
ไอตัวมันหมุนวะ
คนหล่อเซตปิดแชร์จอเชื่อผม มิกเซตจำลองเสียงสงครามจริง
ปิดก็ปิด
เดี๋ยว โอ้โหดูดิผมลงมายิงจริงอ่ะเสียงแม่ง ดังชิบ ต้องปรับเสียงลงบอกไปขีดเดียวแล้วปิดในแอปเนี่ยนะ ลั่นจัดเลย
คนหล่อเซตเบาด้วย555
ผมปิดเหลือขีดเดียวแล้วไปไม่รอแล้ววิ่งกลับเลยไม่ต้องสนแล้วไป
สมจริงไงเสียงดัง มิกเซตแชร์มันค้างจัด
อืม
คนหล่อเซ่ผมใกล้อีโวเบอรี่ได้ละ
โอ้ย โอ้ยเกมอะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลเดี๋ยวไปก่อนดีกว่าเออไปก่อนไปก่อน ไปเจอกันไปเจอกันวันนี้ครับทุกคนไปละ เดี๋ยว ไปละไปละ
บิด100%ครับ
<laughs>